กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกระทู้บอลไทยครับ วันนี้เราได้รับเกียรติพิเศษเลย จากนักเตะ Buriram United ที่กำลังจะไปค้าแข้งอย่างต่างประเทศ วันนี้มาพบกับคุณ Frank Acheampong กันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ก็เป็นเกียรติของรายการเรา
ครับ
ยิ่งเลยนะครับ
พอดีเจอข้างล่างกำลังโอ้โหทำเอกสารอยู่
ครับ
ก็เลยขอเชิญคุณแฟรงค์มาพูดคุยกับแฟนบอลไทยหน่อย
นี่สดๆเลยนะเดี๋ยวเราบอกช่องทางการติดต่อสักหน่อยนะครับถ้าแฟนบอลบุรีรัมย์หรือแฟนบอลท่านใดเนี่ยอยากติดต่อกับแฟรงค์นะครับก็โทรเข้ามาที่รายการเราได้เลยนะครับที่
ครับ
0839168979 นะครับ
ครับโทรมาพูดคุยอยากจะสอบถามหรือมีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแฟรงค์
มาพูดคุย เพราะว่า ใช่เพราะว่า
โทรมาพูดคุยกันได้เลย
เหตุผลก็คือเดี๋ยวแฟรงค์จะต้องเดินทางแล้ว
ครับ
อาจจะ
ได้ทีมแล้ว
ได้สโมสรแล้วนะครับก็ปีหน้าก็แฟรงค์ไม่อยู่กับเราแล้วนะไม่ได้เล่นในไทยลีกแล้ว
เสียใจ
แล้วคำถามแรกที่จะถามแฟรงค์คือ
นะ ครับ
สโมสรไหนครับที่แฟรงค์จะย้ายไปอยู่ไปค้าแข่งด้วย
Anderlecht.
อันเดอร์เลช ของเบลเยียม
ที่ประเทศเบลเยียม
Yeah, Belgium.
โอ้โห
แล้วเดินทางเมื่อไหร่ครับเนี่ย
When do you go to
อันเดอร์เลช
Weekend?
I'm not sure, but I think after next week.
Yes. อาทิตย์ หน้า
Next week.
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
คิดว่าสัปดาห์หน้าจะเดินทางไป
ครับ
โอ้ได้ลำลาสาวๆยังครับ
How do you say goodbye with Thai fan?
Yeah. It was good staying with them, especially the fans of Buriram.
อื ม
For now, I cannot say only for Buriram, but playing in Thailand is also a step from Africa. But now I just want to move to another step.
เขาบอก
So I can say it's a big thanks to all the fans in Thailand.
เขาก็บอกว่านี่ครับ
ครับ
ว่าเขาไม่ตอนนี้เขาไม่ได้แค่ต้องการที่ลำลาให้กับ
ครับ
บุรีรัมย์หรือว่าแฟนบอลชาวไทยแล้ว ตอนนี้เขาเหมือนกับก็อยากจะบอกกับให้
ครับ
ชาวแอฟริกาได้ส่งกำลังใจให้เขาด้วย
ครับ
ครับ
ตอนนี้คราวนี้เขากำลังจะไปอยู่ที่กาน่าแล้วไปอยู่ที่อเดเลดแล้ว
ยุโรป ยุโรป
เบลเยียม
ให้ชาวกาน่าช่วยส่งกำลังใจเขาด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็แฟนบอลไทยแล้วนะครับก็ส่งกำลังใจให้ Frank Acheampong นะเพราะว่าเขาก็เหมือนตัวแทนของไทยลีกเลยนะ
ครับ ใช่หลังจากที่
ครับ
คุณยาย่าจากเมืองทอง
ครับสมูโรโยยาย่า
ก็ไปเล่นที่ลีกของเบลเยียมเหมือนกัน
นะครับก็ไปแต่แฟรงค์นี่ไปสโมสรใหญ่กว่าด้วยนะ
อืม
ครับ
อันเดอร์เลชนี่ไม่ธรรมดานะ
ยาย่านี่ไปอยู่กลางอะไรกลาง
ครับใช่ก็ยังไม่ค่อยได้ลงแต่แฟรงค์นี่ไปสโมสร
เป็นทีมที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยใช่ปะ
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่
เราจะได้เล่นวินนิ่งมีชื่อแฟรงค์แล้ว
อ๋อ
เพลงวินนิ่ง
ตัวเองใช่ไหมอ๋อ
แฟรงค์ Acheampong อันเดอร์เลช
ชิมปง
โอ้โห
ไปยิงแมนยู
โอ้โห
โอ้โห
แน่นอน
เป็นไปได้
นะครับ เป็นไปได้เป็นไปได้
ไปได้หมดแล้วครับตอนนี้
นะครับก็แฟรงค์วันนี้อาจจะเขินๆนิดนึงเพราะหิวเที่ยงหิวนี่เราดึงตัวมาเนี่ย
ครับ ชุดเลยกำลังจะไปทานข้าวเราคว้าตัวมาเลย
ใช่นะครับ ใช่ใช่นะครับ
อ่ะถ้าเมื่อกี้พูดถึงไปยิงแมนยูทีมโปรดในอังกฤษครับของแฟรงค์ชื่อทีมอะไร
What is your favorite team in Europe?
In Europe, from childhood, I feel like supporting Barcelona.
บาร์เซโลนา
โอ้ยไปบาซ่าเลย
โอ้โห ครับ
นะครับ นะ
ดูสักวันหนึ่งไม่แน่นะพอหลังจากที่โชว์ฟอร์มที่อดิเลดแล้วอาจจะบาร์เซโลนามองเห็นแน่นอน
อันเดอร์เลชเลยครับ
อายุยังน้อยด้วยครับ
น่าจะ
ครับ
20 ปี
ใช่
สิ่งที่ภาคภูมิใจคือสิ่งที่ติดตัวแฟรงค์ไปก็คือไม่ว่าจะ
ครับ จะไป
เป็นชื่อทีม Buriram United หรือว่าเป็น
ครับ
ทีมที่มาจากไทยลีก
ไทยลีกนะจากประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับ
จะติดตัวแฟรงค์ไปในประวัติ
ครับไม่ว่าอนาคตนี่แฟรงค์อาจจะไปอยู่แอนเดอร์เลชบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
การค้าแข้งของเขา เออไม่แน่สักวันหนึ่งครับ
นะ ก็เป็นสักวันหนึ่งยัง
Everything can happen.
นะ
Yeah, it is football.
ไปยิงลิเวอร์พูลเชลซี
นะครับแล้วกลิ่นส้มตำก็จะติดไปไก่ย่างก็จะติดไปกับแฟรงค์ไปด้วย
ครับ
แอนเดอร์เลดไม่มีส้มตำนะ
เออไม่มีส้มตำ
เออ
ปะพยาปอกปอก
กินส้มตำที่ไหนครับ
ที่เบลเยียมไม่มีเบลเยียม
แอนเดอร์เลด
no ส้มตำ
But I think have
ไม่ได้มี
Thai restaurant.
นี่ครับ
มีเหรอ
อันนี้นี่ไปทดสอบฝีเท้าหรือไปที่เบลเยียมนี่เจอแล้วเหรอครับส้มตำ
ไปด้วยเออเออ
เอาครกไปด้วยเหรอ
อ๋อมีกุ้งไทยไปด้วย
เดี๋ยวเอาคอกไปด้วยเหรอ่ะ
เอาครกไปด้วย
โอ้โห
เอาตาม
เดี๋ยวแฟรงค์ไปตำเองเลยแฟรงค์ตำเองแล้ว
ไปทำส้มตำได้ไหม
ไม่ไม่แม่
แ
อ๋อคุณแม่
คุณแม่
ใช่
ม่สามารถทำอาหารไทยได้
โอ้
โอ
สุดยอดสุด
โอ้โหสุด
้
ยอดสุด
ยอดสุด
ยอด
ยอด
ยอด นะ
นั่นแสดงว่าถ้าไปเบลเยียมนี่คือพาคุณแม่ไปด้วย
อือฮึ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็คงแบบคงไม่ เหงาแล้วก็มีอาหารที่แบบถูกปากอาหารไทยก็ได้กินอยู่แน่นอนใช่ไหม นะครับ
จะถามเขาว่าเขาใส่เสื้อเบอร์อะไรที่อดิเลดไหม
ครับ ยังไม่รู้หรือเปล่า
ยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้นะครับบอกแฟนบอลว่ายังไม่รู้
อ๋อหมายเลขยังไม่รู้
แต่เนี่ยถ้าเกิดว่าแฟรงค์เนี่ยได้หมายเลขนะครับก็
เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยไปหาซื้อเสื้ออดิเลดใส่แน่นอน
ครับ นะครับ
อืมครับ
ครับผมก็เรียกว่าผมน่ะมั่นใจแน่นอนนะพี่
ครับ
ว่าแฟรงค์เนี่ยอย่างไรก็ต้องแบบในฤดูกาลแรกที่ไปเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ที่ดีถึง
ครับ
อย่างนี้
ยิงประตูได้แน่
ครับ
ขอให้เป็น11ตัวจริงก่อน
โอเค
ครับ
เป็นผู้เล่นตัวจริงก่อน11คนแรกเลย
ในสัญญานี่มีบอกไหมครับว่าคนยืมตัวไปเนี่ยคุณต้องส่งนักเตะผมลงสนาม
เออ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
มากกว่า 40% ของการยืมตัวอะไร
เรื่องนี้ต้องถามทางแฟรงค์เลย
ครับ
ก็ ถามไงครับพี่
ไม่เดี๋ยวมีคำถามจากแฟนรายการกระทู้บอลไทยนะครับ
เอามีคำถามมาเหรอครับ ว่าอะไรครับ
แฟรงค์เนี่ยไปเนี่ยจะคิดถึงข้าวเหนียวส้มตำไหม
อ่า
ถ้าไม่ได้อยู่เมืองไทยเนี่ย
มากมาก
คิดถึงมาก
คิดถึงมาก
มากเลย
พูดดังๆเลยนะครับพูดดังๆ
เนาะพูดได้นิดหน่อยครับ
อ๋อ
พูดเอาคิดถึงมากแบบดังๆอ่ะ
คิดถึงมาก
พูดง่ายๆว่าคิดถึงข้าวเหนียวส้มตำ
อ๋อเสียงดังฟังชัดเลยครับ
นะครับ ผมก็ถามคำถามให้แทนแฟนรายการแล้ว
ข้าวเหนียวด้วย
โอเค
นะครับ
อืมครับ
ส่ง SMS มาได้นะครับถ้าต้องการถามอะไรหรือว่าโทรเข้ามาเลยที่หมายเลข
ครับ ครับ
อะไรครับรายการ
นี้ SMS นะครับ4หมายเลขก่อนก็ได้ 083916 นะครับ8979 นะครับมาพูดคุยกับ Frank Acheampong นะครับ
phone in มาคุยกับแฟรงค์เลย
ครับมีคำถามอะไรเนี่ยก็เป็นช่วงโอกาสเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็จะไปแล้ว
อ่า ครับ
นะครับเขาก็จะไม่ได้แสดงฝีเท้าในไทยลีกแล้วล่ะฤดูกาลหน้านะ
อืม
ตอนนี้มีคำถามอะไรหรืออยากให้กำลังใจ Frank Acheampong เนี่ยก็ช่วยโทรกันเข้ามานะครับมาพูดคุยกับแฟรงค์นะครับ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
SMS นะครับที่468นะครับ9995นะส่งกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้
ครับ
Frank Acheampong นะครับ
ครับผม
อยากจะถามแฟรงค์นิดนึงครับหลังจากที่ไปทดสอบฝีเท้าแล้วที่เบลเยียมอะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
อยากสอบถามว่าไปทดสอบฝีเท้าที่เบลเยียมนี่ ทักษะอะไรมันยากกว่าที่ไทยเราไหม
ไทยลีกไหม
ถ้าเทียบลีกไทยกับเบลเยียมดีกว่าเออ
After you go to test at Adelaide, what do you think how different for Thai League and Belgium?
But right now, I've not been there, but I've been watching the videos, and Thailand is good, but in terms of world football, I think now Belgium is a little bit higher from Thailand. But now Thailand is getting more competitive because I've been here almost 2 years. Every year it's getting more and much people are coming here, especially good players, because now all the big clubs like Muangthong, Chonburi, they are all buying players to make the Thai league very strong.
เขาก็บอกว่าทักษะของไทยลีกนะครับก็ดีครับแต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับไทยกับเบลเยียมเนี่ย เบลเยียมยังดีกว่านิดนึง
ครับ
แต่ว่าสโมสรไทยและประเทศไทยเนี่ยกำลังมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นใน10 ปีที่ผ่านมาโ
อืม
ครับ
ดยเฉพาะอย่างชลบุรีหรือเมืองทองที่ซื้อนักเตะดีๆเข้ามา
ครับ
ครับก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลไทยมากๆ
อืม ครับนี่
ก็ยังเหนือกว่านิดหน่อยแต่แฟรงค์จาก
ครับ
Buriram United เนี่ยก็ก้าวไปแล้ว
ครับ
ก็มีดีมากพอที่จะผมเชื่อว่าประมาณไม่กี่เดือนคิดว่าคงจะเบียดขึ้นชุดใหญ่ได้นะครับสำหรับ Frank Acheampong นะครับ
อืมครับ
โอ้โหแบบก็คิดแล้วก็ใจหายนะ
ใจหายที่ว่าเออนักเตะที่สร้างสีสันในไทยลีกอย่างแฟรงค์เนี่ยคอยจี๊ดจ๊าด
ซุปเปอร์สตาร์ไทยลีกเนี่ยซุปเปอร์สตาร์ไทยลีกนะ
ครับ แต่ไปเบลเยียมแล้วไปค้า
เปอร์สตาร์ไทยลีก
สาวๆนี่ร้องไห้กันแบบว่าโอ้โห
แข้งอยู่ที่นู่น
ผมเชื่อนะให้นึกถึงนักเตะไทยลีกอะต่างชาติอะ5คนแรกเนี่ย
Frank Acheampong
ต้องมีหนึ่งในนั้น
ต้องมี
ต้องมี
แน่
แฟรงค์
นะครับก็
ที่ผ่านมาก็คิดถึงยาย่าก็ไปเบลเยียม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ที่ถึงแฟรงค์โอนซ่านะ
อ่าครับ
ก็ไปเยอรมันแล้วแล้วนี้
ครับ
Frank Acheampong ก็
ไปอีกแล้ว
แต่ก็ถือว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าในด้านนักเตะอาชีพ
จ่ายก็ ขอให้ไปดีกัน
นะครับเพราะว่าไม่โอกาสไม่น้อย น้อยมากนะที่นักเตะจะไปเล่นลีกยุโรปใหญ่ๆกับทีมใหญ่ด้วย
เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลบุรีรัมย์เสียดายที่สุด
เสียดายที่สุด
หลายคนแบบโหถึงกับร้องไห้เลยแฟรงค์ไม่อยู่แล้ว
นะครับ อืมครับแล้วก็
นี่ เหมือนกับเปิดใจครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย ในการออกสื่อทีวี
ก็ ครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้พูดคุยกับแฟรงค์
ในรายการเรา เพราะเดี๋ยวก็ไปแล้วด้วย
อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้นี่เดี๋ยวอาจจะต้องมี exclusive อัดเทปไว้อีกสักเทปหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ว่า
อาจจะเป็นคำอวยพรหรือว่าคำพูดเท่านั้น
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างคราวที่แล้วที่ตอนที่จะไปทดสอบฝีเท้าแฟนบอลไม่รู้กำหนด
ครับ
flight เลยไปส่งไม่ถูกเพราะว่าแฟนบอลก็อยากไปส่งที่สนามบิน
ครับ อืม อืมครับ
เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวถ้ารู้กำหนดแฟรงค์ที่จะไปเบลเยียมจะบอกแฟนบอลแฟนบอลจะได้ไปร่วมส่งไปให้กำลังใจแฟรงค์
ครับ จะได้รู้ไฟว่าจะบิน เมื่อไหร่เดี๋ยว
ครับ
ใช่
เราก็จะแจ้งในแฟนเพจกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับหรือติดต่อทางพี่โป๊สายฟ้า
ครับ
ร่วมเป็นกำลังใจส่งให้แฟรงค์เนี่ยได้ไปประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็
ครับ ในเวทีระดับยุโรปและระดับโลก
อย่างน้อยแฟนบอลเราเดี๋ยวต่อไปก็จะติดตามผลงานของแฟรงค์ผ่านทาง
ครับ YouTube
แฟนเพจของแฟรงค์
<laughs> นะมีไหม
มีครับ
ให้แฟรงค์ประชาสัมพันธ์หน่อยได้ไหม
ได้
Facebook
ไม่มีครับ
เดี๋ยวสร้างแฟนเพจเดี๋ยวให้เขาสร้างแฟนเพจขึ้นมา
อ๋อ
But I don't know who I've seen fan page, but I don't know
อ๋อ
อ๋อ
who opened.
I don't have an official for you
No, I don't have.
อ๋อก็คือ
ก็มีตั้งให้แต่ไม่ใช่ของเขาเล่น
ไม่มี อ๋อ คือมีอาจจะมี
Somebody open. I don't know if my name.
แฟนๆนะครับ
แฟนๆเดี๋ยว
มี open แต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ official ไม่ใช่ทางการ
อย่างนี้ อย่างนี้ก็เป็นตัวปลอมแฟรงค์
มีตัวปลอมด้วย
เป็นตัวแฟนของตัวปลอม
ครับ
แฟงวัดดาวเลย
นะ เหรอ
เดี๋ยว
ดีน้องเนี่ยวัดดาว
ให้ your girlfriend make a fan page
แล้วอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเบรกก็อยากฝากให้แฟรงค์เนี่ย
ครับ ครับ
กล่าวถึงแฟนบอลชาวไทย
ลาแฟนบอลชาวไทย
แล้วก็แฟนบอลบุรีรัมย์นิดนึงคิดถึงแบบสาวๆคนไหนนะหรือแบบ
ครับ
น้องน้อยพี่แฟรงค์ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่เลยนะฝากให้แฟรงค์ฝากไอ้
โอเค
นี่โดยเฉพาะน้องแตงร้องไห้อยู่
ร้องไห้เลยใช่ไหมนะ แฟรงค์เครียด อ้าวฝากนิดนึงนะครับแฟรงค์
No girlfriend.
ไม่มีแฟนเขาไม่มีแฟน
โอเค ไม่แฟนไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนโสด
โอเค แองพี่จะจำไว้ครับ
ไม่ใช่ไหม แฟรงค์
Maybe I maybe I'll have later, but now I don't have.
อ๋อ
But I know people in Thailand, especially in Buriram, I have lovers. So those who love me, I love them all. So I love every fan of Buriram, especially Thailand.
ก็รักทุกคนรักแฟนบุรีรัมย์
โอ้โหรักทุกคนแหม
แฟนรักทุกคนครับ
นะ อ่ะ
Okay, for last time I want to say with Thai fan บุรีรัมย์แฟน
โอเค
Okay.
อ่ะ
Now all I can say that I thank everybody, especially Buriram fans, Thailand, all the media people. I came here, I was nobody, but through their prayers and supporting and by God's grace, now I'm somebody, especially in Asia. So all that I can say for now that I thank them all and they should continue supporting me. I love them all. Cheers.
โอเค
นะครับ
แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยครับว่าหลังจากนี้เขาก็จะให้แฟนบุรีรัมย์อ่ะช่วยเชียร์เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันไม่ใช่ใครง่ายๆครับที่จะ
ครับ
ไปเล่นที่นั่น
ครับ
แล้วก็
ครับ
ยังไงต่อครับพี่
แน่นอนครับเชื่อว่าแฟนบอลบุรีรัมย์ต้องตามเชียร์แฟรงค์แน่นอน
หลังๆผม
ครับ
ใช่
ก็ นะครับก็ขอเป็นให้พวกเรานะเป็นกำลังใจให้ Frank Acheampong ก็แล้วกันนะครับ
เราจะคอยนำเสนอเรื่องราวของแฟรงค์ที่แสดงผลงานอยู่ที่เบลเยียมเราจะเสนอผ่านรายการกระทู้บอลไทยที่นี่แหละครับ
ครับ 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 ใช่ครับแต่ก่อนจะพักเบรกนะขอให้แฟรงค์กล่าวคำที่แบบว่าเป็นประโยคที่ยอดฮิตเลย
อ่ะ
นะครับที่แบบว่า
ที่หลังรายการเราได้พูดกัน
ที่มาพูด
อุ้มอะไรครับอุ้มอะไร
เอาจะฝากอะไรถึงธีราทรบุญมาทันไหมครับ
ทิ้งท้าย ฝากถึงเพื่อนซี
ฝากถึงคนเดียวเลยครับเพื่อนซีของ เขาเลยครับ
Up volume up volume
วอลลุ่มสักทีหนึ่งนะครับ
ธีราทรบุญมาทันคุณต้องฟังเลยครับ
คุณได้ฟังไว้
โอเค one two
ทูที่
มั่วชิบหาย
ครับ
โอเค
แล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับแฟรงค์ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสำหรับเบรกนี้พักกันสักครู่ครับผม